มุมเนี่ยจะมีส่วนประกอบหลักๆด้วยกันอยู่ทั้งหมดสองสามส่วนแล้วกันสามส่วนเนาะคือจะบอกว่าสองส่วนก็ได้เหมือนกันเพราะฝั่งนี้ลูกเขาเรียกว่าแขนของมุมฝั่งนี้ก็เรียกว่าแขนของมุมคือมันต้องมีอย่างน้อยสองแขนไงพี่ก็เลยว่าเอออันนี้หนึ่งอันนี้สองละกันและสุดท้ายก็คือจุดยอดมุมแบบนี้ใช่ไหมแต่เผอิญหนึ่งกับสองอ่ะมันคือแขนของมุมเหมือนกันไงพี่ก็เลยว่าเออจริงๆก็เราจะบอกว่าสองส่วนหรือสามส่วนก็ได้นะคะเพราะส่วนนี้มันเท่ากันพูดง่ายๆคือมีแขนของมุมเนี่ยสองเส้นนั่นเอง เส้นเนี้ยอาจจะเป็นรังสีก็ได้นี่นะลูกนะเราจะรู้จักก่อนอันนี้เขาเรียกว่าจุดถูกต้องไหม ถ้าตรงนี้ค่ะลูกไปทั้งซ้ายและไปทั้งขวานะคะลูกเขาจะเรียกว่าเส้นตรงคือเส้นตรงนะคะลูกลากไปซ้ายกับลากไปขวาแบบ infinity ไม่มีที่สิ้นสิ้นสุดเลยถ้าพี่พูดว่าเส้นตรงโอ้โหคือเส้นตรงนี่ยาวมากเลยนะไม่รู้ว่ายาวเท่าไหร่ใช่ปะบางคนอาจจะบอกว่าเส้นตรงนี้ยาวสิบเมตรค่ะเส้นตรงนี้ยาวร้อยเมตรค่ะเนี่ยวาดไปเรื่อยๆลูกคือมันยาวมากพี่เลยต่อเป็นหัวลูกศรไปทางซ้ายและขวา และอันสุดท้ายจ้า เกือบสุดท้ายแล้วกันตรงนี้ค่ะถ้า มีหัวลูกศรฝั่งเดียวค่ะเราจะเรียกอันนั้นว่าค่ะลูกรังสีนั่นเองนะคะลูกตอนนี้รู้จักจุดรู้จักเส้นตรงรู้จักรังสีแล้วและมีอีกอันนึงจ้าคือส่วนของเส้นตรง ส่วนของเส้นตรงก็คือเอ้าตัดเส้นตรงมาส่วนหนึ่งซิเนี่ยส่วนอยู่ตรงนี้นะคะลูกเราก็ตัดมาเสี้ยวหนึ่งนิดหนึ่งเราเลยเรียกว่าส่วนของเส้นตรงนะจ๊ะอ่ะมาดูค่ะลูกมุมคืออะไร มุมเกิดจากเส้นตรงก็ได้เกิดจากรังสีก็ได้หรือส่วนของเส้นตรงก็ได้แต่ย้ำนะคะเมื่อกี้บอกแล้วว่าต้องอย่างต้องต้องค่ะสองเส้นเท่านั้นนะคะพอสองเส้นปุ๊บค่ะเราเอาสองเส้นลูกมาบรรจบกันเห็นไหมลูกอันนี้คือเส้นที่หนึ่งอันนี้คือเส้นที่สองมาบรรจบกันตรงนี้ค่ะ จุดที่บรรจบกันหรือจุดที่มันชิดติดกันนะคะเราจะเรียกอันนั้นว่าจุดยอดมุมนั่นเองค่ะเห็นไหมลูกเอามาตัดกันเอามาบรรจบกันและมีจุดร่วมกันจุดจุดนั้นเราเรียกว่า จุดยอดมุมนะจ๊ะอ่ะตอนนี้เรารู้จักแล้วว่าอุ๊ยมุมคืออะไรต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างคราวนี้ค่ะลูกส่วนประกอบของมุมมาเติมไปด้วยกันเลยค่ะส่วนประกอบของมุมมีสองส่วนคืออันแรกลูกเขียนนะคะลูกแขนของมุมจ้ะ พี่ขอเขียนใหม่ก่อนนะ แขนของมุม แขนของมุมเด็กๆมีหนังสือและพี่โอชินเนี่ยเว้นช่องว่างไว้ให้แล้วนะคะเราก็ตรงช่องว่างลูกเราก็เขียนตามพี่ไปได้เลย มุมประกอบด้วยสองส่วนหลักๆคือสองแขนนี่นะจริงๆอ่ะต้องใช้สองแขนใช่ไหมอันซ้ายอันนึงอันขวาอันนึงแต่เราเขียนแค่แขนของมุมก็พอแล้วต่อมาค่ะก็คือจุดยอดมุมนั่นเองแต่บอกเลยนะว่าเวลาข้อสอบสอบเข้ามหนึ่งไม่ออกเลยลูกหน้าเนี้ยไม่มีอันไหนออกข้อสอบเลยเพราะมันง่ายเกินไปเราแค่ต้องรู้พื้นฐานว่าเอ๊ะมุมคืออะไรเรียกยังไงแล้วใช้สัญลักษณ์แบบไหนอันนี้คือเป็นอะไรที่พื้นฐานมากเพราะข้อสอบชอบออกอะไรคะ โจทย์ปัญหานั่นเองที่พี่โอชินได้ย้ำไปแล้วนะคะลูกมาดูต่อค่ะลูกการเขียนสัญลักษณ์ค่ะของมุมเนี่ยสามารถเขียนได้ทั้งสองแบบด้วยกันบางคนค่ะลูกเราก็เขียนหมวกอยู่ข้างบนเช่นอันเนี้ยมุม A คือมุม A อ่ะเราเขียน A แล้วก็ใส่หมวกให้เขาไปก็ได้หรือเราจะเขียนแบบนี้ลูกแล้วก็ A ก็ได้แบบนี้ก็คือมุม A เช่นเดียวกันมีความหมายเดียวกันนะจ๊ะและค่ะถ้าบางคนบอกพี่ขาหนูเขียน A เฉยๆแต่ทำไมบางคนน่ะหนูก็เห็นเขียนว่าพี่ขาหนูเขียนเห็นเห็นเพื่อนเขาเขียนค่ะ B A C อย่างเงี้ยเวลาเรียกชื่อมุมนะลูกนะเราสามารถเรียกแบบเต็มยศเต็มหน่วยก็ได้อันนี้คือเต็มเวอร์ชั่นเต็มยศเต็มหน่วยเลยนะแต่อันนี้เหมือนเรียกย่อย่อเด็กๆน่าจะชอบแบบไหนคะเรียกชอบย่ออยู่แล้วค่ะคือพี่โอชินเนี่ยก็ชอบย่อเป็นการส่วนตัวเพราะว่าอะไรเขียนน้อยกว่าคือบางทีเนี่ยถ้าเจออย่างเงี้ยลูกเขียนเยอะนะเขียนทั้ง A ทั้ง B ทั้ง C อย่างเงี้ยเออแต่ถ้าเราเขียนแบบย่อๆแล้วกันเราก็เขียนมุม B แค่นี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนี่ยอันนี้คือความหมายเดียวกันนะ A B C เห็นไหมที่เขียนสัญลักษณ์ให้มีสามเหลี่ยมคล้ายๆสามเหลี่ยมเนาะเนี่ยหรือว่าเราเรียกว่าหมวกก็ได้มีหมวกอยู่ด้านบนหรือเราจะเขียนแบบนี้ก็ได้ลูกเหมือนเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าแล้วก็เขียนไปเลยมุม B หรือมุม A B C ก็ได้ถ้าเราเขียน A B C คือแบบเต็มยศเต็มหน่วยไงแต่ถ้าเขียนแค่มุม B เฉยๆเนี่ยเขียนย่อๆสั้นๆความหมายเนี่ยความหมายเดียวกันเป๊ะเหมือนกันเป๊ะนะจ๊ะแต่ค่ะเราจะแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นทางการแบบไม่เป็นทางการละกันค่ะคือถ้าเวลาเราทำข้อสอบที่โรงเรียนนะคุณครูให้เขียนเนี่ยยังไงคุณครูชอบให้เขียนแบบนี้อยู่แล้วแบบนี้ไม่ให้เขียนหรอกเพราะมันสั้นมันง่ายเกินไปมันดูเหมือนไม่เป็นทางการเท่าไหร่แต่อันเนี้ยมันคือเป็นทางการเลยนั้นเพราะฉะนั้นเวลาทำข้อสอบลูกเราเขียนแบบเป็นทางการเขียนแบบเต็มยศเต็มหน่วยไปจะได้คะแนนแบบเยอะที่สุดแต่ถ้าข้อสอบสอบเข้าค่ะไม่มีนะลูกนะอุ๊ยเขียนสัญลักษณ์แทนมุมด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือมันง่ายไปข้อสอบสอบเข้าไม่ออกนะคะลูกแต่พี่สอนเพื่อเป็นพื้นฐานในการทำโจทย์ที่เป็นข้อสอบสอบเข้าจริงๆมาดูค่ะลูกข้อที่อ่ะข้อแรกเลยแล้วกัน ข้อนี้ค่ะ พี่ให้มุมมุมนี้มา โจทย์ถามค่ะ อยู่สี่อันด้วยกัน อันที่หนึ่งลูก ถามว่าเขียนแทนด้วยอะไรเนี่ยอ่ะหรืออีกเห็นไหมลูก มีการเขียนได้หลายแบบเลยทีเดียว เดี๋ยวค่อยมาดูทีละอันกันนะคะลูก เอาอันที่หนึ่งก่อน เขาบอกว่าจากรูปมุม A B C เด็กๆจ๋านี่นะ A B C เห็นไหมคะ นี่ เวลาเขาอ่านนะลูกนะ เขาอ่านเป็น A B C เหมือนค่ะ ทวนเข็ม เด็กเขียนไปอย่างนี้ก็ได้ อันนี้คือนาฬิกาหนึ่งเรือน อันนี้สมมติพี่วาดนาฬิกานะ นี่นาฬิกาของพี่จ้า ถ้านาฬิกาพี่ อ้าว ต้องเป็นวงกลมนะคะ รอแป๊บหนึ่ง โอเค ถัดมาค่ะ ถ้าพี่อะค่ะลูกเขียนมุมจากเลขสิบสองเนี่ย มาทางเลขสิบเอ็ด แล้วก็มานี่นะ สิบสอง สิบเอ็ด สิบ แล้วก็เก้า อย่างเงี้ยค่ะลูก ถ้าเป็นแบบนี้เราจะเรียกว่าทวนเข็มนาฬิกานะคะ แต่ถ้าทำมาทางด้านขวาลูก เราจะเรียกว่าตามเข็มนาฬิกา เวลานาฬิกาเดินเนี่ย เราก็จะเดินอย่างนี้ใช่ไหม สิบสอง แล้วไปหนึ่ง สอง สาม สี่ อันเนี้ยเห็นไหมลูก เป็นการตามเข็มนาฬิกา แต่ถ้าแบบนี้ค่ะ สิบสอง แล้วมาเก้า แล้วมาหก เห็นไหมลูก เป็นการทวนเข็มนาฬิกานะคะ พี่พูดเพื่ออะไร เพื่อจะบอกว่าเวลาอ่านมุมลูก เราจะอ่านแบบตามหรือแบบทวนเข็มนาฬิกาก็ได้ สมมติแบบแรกค่ะ พี่ขอแบบเอาตาเอาเอาแบบทวนเข็มก่อนละกันเนาะทำไมพี่อยากเอาทวนก่อนเพราะอะไรเนี่ย เดี๋ยวค่ะ มันเป็น A B C มันเรียงกันสวยงาม พี่แฮปปี้เลยเห็นไหมหนู เวลาเรียงแบบนี้นะ เราก็สามารถเขียนได้เลยค่ะ ว่าลูก พี่เขียนก่อนนะ อันนี้คือเราอ่านแบบทวนนะลูกนะเราก็เขียนเป็น A B C หรือค่ะ เราก็เขียนเป็นมุม A B C เขียนไปได้เลยนะคะ เขียนได้ทั้งสองแบบเลย เราใส่หมวกให้ด้านบน หรือใส่หมวกให้ด้านซ้ายก็ได้ และเวลาเราอ่านเราอ่านแบบทวนเข็มนะคะ เห็นไหม นี่คืออ่านแบบทวนเข็ม หรือค่ะ เราอยากอ่านแบบตามเข็มก็ได้ลูก อันนี้เขียนไว้นะ คำว่าตามจ้า หมายความว่าเรากำลังอ่านแบบตามเข็มนาฬิกา นั่นก็คืออะไรคะ นี่ตามลูก นี่ตามแบบนี้นะจ๊ะ เวลาเราอ่านเราก็อ่านเป็น C B A เห็นไหม นี่ตามเข็มแล้วนะ เห็นไหมลูก นี่ตามเข็มเนาะ เราก็เขียนละ อ๋อ C B A แล้วก็ C B A ใส่หมวกให้ด้านบนหรือใส่หมวกให้ด้านซ้ายก็ได้ ใส่ไปแบบนี้ได้เลยเด็กขาอันเนี้ยมันไม่ใช่เครื่องหมายน้อยกว่านะมันจะเป็นแบบอย่างนี้มากกว่านี่คือน้อยกว่าแต่มุมเนี่ยมันจะเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเนี่ยคล้ายๆเป็นเสี้ยวหนึ่งของสามเหลี่ยมเหมือนกันนะคือถ้าแต่ถ้าเขียนแบบเร็วๆอ่ะเราเป็นอันรู้กันไงว่าเออมันก็คือเป็นสัญลักษณ์ของมุมแหละอันนี้ดูดิพี่ก็เขียนอยู่นอนๆนะแต่อันเนี้ยแบบว่าเหมือนจะนอนนะคะเหมือนจะเนาะคือบางทีบางคนก็เนี่ยน้อยกว่าก็อย่างเงี้ยใช่ปะบางคนก็แบบอย่างเงี้ยเออมันก็จะไม่เหมือนกันแต่เราหมายความว่ามันน้อยกว่าเหมือนกันแต่ถ้าเราเรียนเรื่องมุมอ่ะแล้วเราเขียนแบบนี้เนี่ยเราจะหมายถึงมุมไม่ได้หมายถึงอุ้ยพี่ขาหมายถึงน้อยกว่าหรือเปล่าคะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยอืมจะเขียนแบบนี้หรือแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ถ้าอยากให้ให้ชัวร์ลูกเราก็เขียนแบบแบบนี้ดีกว่านะคะอ่ะแต่ถูกทั้งสองอันนะบอกแล้วว่าข้อสอบไม่ออกไม่ต้องซีเรียสมากขนาดนั้นนะจ๊ะแต่ถ้าเป็นที่โรงเรียนเนี่ยเราก็ไปดูในหนังสือโรงเรียนว่าเอ๊ะมันประมาณนอนๆหน่อยหรือแบบเฉียงเฉียงหน่อยอย่างเงี้ยก็ลองไปดูอีกทีนะจ๊ะโอเคค่ะลูกมาดูอันที่สามค่ะโจทย์ถามว่าแขนของมุม บี เอ ซี เป็นเท่าไหร่นะคะนี่ลูกแขนของมุม เอ บี ซี อุ๊ยคืออะไรหรอคือเส้นไหนบ้างเวลาอ่านนะจ๊ะลูกเราเขียนไปก่อนค่ะ A B แล้วก็ใส่สัญลักษณ์ แล้วก็ B A แล้วก็ใส่สัญลักษณ์ใส่ไปก่อนอืมอ่ะใส่ไปปุ๊บค่ะบอกเลยว่ามีหนึ่งอันที่ผิดจ้ะ อันไหนผิดอ่ะเฮ้ยอันไหนผิดเด็กคะอันนี้ลูกเราจะสังเกตว่าหัวลูกศรอยู่ตรง A เราเอาปากกาแดงขึ้นมาเขียนเลยนะจ๊ะลูกและเราก็บอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันผิดมันไม่ได้ค่ะอันนี้คือผิดนะผิดเลย ก็หัวลูกศรเนี่ยอยู่ตรง A เราเลยต้องเลือกเป็น B A ใครตอบ A B คือผิดนะไม่เอานะมันคนละความหมายกันนะถ้าเราตอบ A B มันควรจะเป็นรังสีแบบนี้ A แล้วก็ B แบบนี้ แต่ข้อนี้หัวค่ะอยู่ที่ A เราต้องเลือกอันทางด้านขวามือนะจ๊ะอันนี้คือเขียนไว้ก่อนคือจุดที่เด็กอาจจะผิดได้นะคะลูกเพราะเขียนตัวอักษรสลับกัน B A A B คิดว่าเอ้ยมันสลับกันได้คืออันนี้ไม่ได้นะจ๊ะเราก็ต้องเขียน A B เอาไว้เนาะอีกอันนึงค่ะลูกเขียนต่อได้เลยค่ะว่าเป็น B C ค่ะและหัวลูกศรลูกจะอยู่ทางด้าน C สุดท้ายค่ะเขาโจทย์ถามว่าจุดยอดมุมคือจุดไหนหรอนี่ไงคือจุด B ไงจ๊ะนี่นี่คือจุดยอดมุมเนี่ยจุดนี้เห็นไหมจุด B เขียนกำกับไว้ด้วยก็ได้ค่ะจุดยอดมุมนะลูกนะเราเรียกว่าจุด B ตอนนี้พี่เนี่ยมีตัวอย่างให้หนึ่งอันแล้วเห็นไหมคะลูกเราก็จะได้รู้รู้จักการเขียน การเขียนสัญลักษณ์ การอ่านไม่ว่าจะเป็นการอ่านทวนหรืออ่านตามเห็นไหมหน้าแรกเนี่ยก็จบไปละสองหัวข้อนี่ไงลูกหัวข้อนี้ค่ะส่วนประกอบของมุมมีอะไรมีสองอันค่ะมีแขนของมุมสองเส้นแล้วก็จุดยอดมุมหนึ่งอันจากนั้นสัญลักษณ์ของมุมเขียนข้างบนก็ได้หรือเขียนแบบนี้ก็ได้นะคะเหมือนใส่หมวกด้านบนหรือใส่หมวกด้านซ้ายเห็นไหมคะจบแล้วสองหัวข้อคือง่ายมากนะลูกนะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับความรู้ที่พี่โอชินได้เอามาฝากในการเตรียมตัวสอบเข้ามหนึ่งโรงเรียนสาธิตเลยนะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากเรียนรู้เพิ่มเติมเราก็สามารถกดแอดไลน์ได้ที่ด้านบนนี้เพื่อสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับคอร์สเรียนหรือว่าอยากติวเข้มเน้นจุดไหนสอบถามกับแอดมินและเจ้าหน้าที่โดยตรงได้เลยแล้วเจอกับพี่โอชินในคอร์สออนไลน์สอบเข้ามหนึ่งโรงเรียนสาธิตค่ะ